เคล็ดลับหน้าใสของดาราไทยหรือดาราเกาหลีหลายๆคนเนี่ยมันไม่ใช่กับเราอยู่ซื้อครีมมาเซเว่นมาวันนี้ซื้อครีมจากห้างนู้นมาวันนี้แล้วใช้เลยก็คือมันการที่แบบเราค่อยๆเรียกกันว่าคือค่อยดูแลมันนะครับดูแลตั้งแต่เนิ่นๆนะครับก็คือเราดูต้องดูแลตั้งแต่เด็กนะครับดาราหลายคนเขาไม่ได้ดูแลแบบวันนี้ซื้อมาเขาโฆษณาว่าดีก็ซื้อวันนี้มาซื้อแล้วใช้ดีเลย มันต้องเริ่มพี่หมีก็คือเป็นรุ่นที่แบบเริ่มใช้ตั้งแต่เด็กๆนะครับก็ถือว่าไม่ได้ขาดเลยเซรั่มมันไม่มีเซรั่มก็ต้องใช้ครีมวันนี้ก็คือจะมาแนะนำมาร์คของนี่นะครับ BIOAQUA นะครับเป็นเซรั่มที่มีพิมพ์บอกเลยว่าโอ้โหใช้ดีแล้วก็ใช้นะทำให้เราหน้าใสแล้วก็หน้าฉ่ำวาวหน้าฉ่ำวาวเป็นสาวเกาหลีเลยทุกคนก็คือเราก็คือวิธีการใช้ก็คือง่ายมากๆเลยครับเราก็ฉีกถุงนะครับแล้วก็เอาไปเทียบที่หน้าแล้วก็แกะไอ้พลาสติกออกครับแล้วก็มันจะเป็นเนื้อที่บางมาแล้วก็ชุ่มชื่นมากๆยิ่งเราแช่ตู้เย็นเนี่ยทำให้เราหน้าเย็นหน้าแบบโอ้สบายมากนะตื่นมาในรูขุมขนเล็กแล้วก็ทำให้เราเนี่ยหน้าใสขึ้นเลยนะครับใครสามารถจริงๆมันสามารถมาร์กได้ทุกวันนะมันไม่จำเป็นว่าต้องมาร์ก2 วันครั้งหรืออาทิตย์ละครั้งนะยิ่งเราแบบเรื่องรีบที่เราจะหน้าใสหรือจะไปนี่เราคือมาร์กทุกวันจะทำให้เราหน้าใสมากคือพี่หมีก็ใช้แล้วรู้สึกชอบมากนะครับใครสนใจก็พี่หมีทิ้งลิงก์มาใน lazada นะทุกคนช่วงนี้มี 999 นะ 9.9 นะถูซื้อเยอะลดทุก800 แล้วก็มีส่งฟรีแล้วก็มีแจกโบนัสรับรองเลยว่าอะไรที่เราอยากได้เนี่ยเราซื้อวันพรุ่งนี้เลยครับพรุ่งนี้มาแน่นอนครับโหลดกระจายครับโอเควันนี้พี่หมีก็ลาไปก่อนครับมาแนะนำมาร์กดีๆนะครับซึ่งก็ไม่มีอะไรมากนะคือว่ามาแนะนำมาร์กดีๆสำหรับคนที่อยากหน้าใสแล้วก็ราคาไม่แรงแล้วก็ถือว่าได้ผลจริงๆนะคือแนะนำตัวนี้แหละครับ ขอก็ดีพี่หมีก็ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายบ๊ายบาย หน้าดีขึ้นนะทุกคน ต่อให้เรานอนดึกดูบอลไปเที่ยว สังสรรค์ก็ยังมาสอยทุกคนแนะนำเลยครับนี่ โอเค